Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทม มา Soft and Slim เครื่องดื่มแฟนตา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ กับสุดยอดซุปตาเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงของเราในการแข่งขันเพื่อการกุศลนะครับ กับรายการ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ตอนนี้เราต่อสู้กันมาประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ผมนี่ลุ้นเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้รู้สึกว่าข้างนอกมันอากาศร้อนมาก ขออนุญาตเปิดเปิดแอร์แป๊บหนึ่งนะครับผม Turn on Color Smart
เฮ้ย ทำได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย รู้สึกเย็น
เฮ้ย
ใช้ voice control เฮ้ย ผมเชิญระดับตัวท็อปของวงการมาทั้งทีเนี่ยนะครับ ผมก็เลยสั่งเปิดแอร์ Carrier รุ่น Color Smart แบบ Voice Control นะครับ โชว์เปิดด้วยเสียงซะเลยครับ แต่ยังไงยังล้ำไม่พอใช่ไหมผมจะบอกให้เวลานี้เวลาผมอยู่นอกบ้านเนี่ยนะครับ ผมก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนของผมเนี่ยครับสั่งเปิดแอร์รอไว้ก่อนกลับถึงบ้านอ่ะเอาแอร์ออกมาหน่อยสิด้วยการที่ผมอยากจะเอาใจสาวๆ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ที่มากันในวันนี้นะครับ ผมก็เลยเอาหน้ากากแอร์นะครับ ที่เป็นผ้าแบบฟรุ้งฟริ้งอยู่บนนู้น เห็นไหมสีสันสดใสนะครับผมแค่ถอดผ้าตรงนั้นออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนเป็นลายอื่น หรือว่าเลือกสีหรูๆเรียบๆแบบนี้ก็ได้ นี่นะฮะเป็นครั้งแรกของวงการแอร์เลยนะครับ ที่แอร์เปลี่ยนดีไซน์ได้ตามชอบนะฮะเหมาะกับทุกห้องแถมคุณสามารถที่จะเช็คค่าไฟได้รายวันเลยว่าเท่าไหร่ใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Carrier in the Air นะครับ Carrier Color Smart ครับ ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ เอาล่ะ เห็นของอยากได้กันแล้วนะครับอ่ะเอาไปเก็บก่อน เอาไปเก็บก่อน วันนี้มีแจกหนึ่งเครื่องอย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าทีมไหนชนะนะครับอ่าเอาล่ะ เกมต่อไปของเราครับ เพลงฮิตผิดเนื้อ วิธีการคือผมจะเชิญสองท่านมาอยู่ตรงนี้ นักร้องของเราจะร้องเพลงฮิต แต่เนื้อเนี่ยมันผิดพอเนื้อมันผิดปุ๊บคุณรู้ว่ามันผิดตรงไหนคุณกดคุณกดเสร็จเรียบร้อยคุณร้องเนื้อที่ถูกต้องออกมาถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะจับคู่แรกนะครับไขว้กันก่อนเลยครับคุณปั้นจันเจอกับหัวหน้าทีมครับคุณเชอปรางครับ เชิญทั้งคู่มายืนอยู่ตรงนี้
ท่าเยอะนะปั้น
ถึงแม้เราจะเล่นฟิตเนสอยู่ที่เดียวกัน
อ๋อจริงป่ะนี่เล่นฟิตเนสอยู่ที่เดียวกัน
แต่ว่าเราก็เคยทักทายกันนิดหน่อย
คุณคุณมายืนหันหน้าออกครับและเดี๋ยวนักร้องของเราจะร้องให้ฟังคุณรู้คุณกดพร้อมเตรียมตัว เพลงฮิตผิดเนื้อมา
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไงจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเล่นผิดคอร์ดแล้วผมจะร้องยังไง
ไปไม่ติดอ่ะ ตัวแต่มัวเวลาไปเต้นเนี่ย
เออ
ปุ่มดิวะ
กดไม่โดนเอ้าระวังระวังผมไม่แน่ใจว่าเชอปางจะร้องได้หรือเปล่าอ่ะเอา
ตั้งใจ
ถ้าเพลอไปกอดแล้วเธอจะบอก
ให้จบครับ
จะบอกจะบอกกันแหละ
แอดแอดแอด
เดี๋ยวนะ
ถ้าอะไรนะ
ถ้าเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
ถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงกรรมการว่าไง ถูกต้อง
ใส่เลย
ถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงตะกี้คุณรู้ไหมจบยังไง
รู้รู้รู้เพราะเนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงพายกระซิบเต็มไปหมดเลย
ไฟกระซิบมาจากไหน
เนี่ยทีมงานนั่นแหละ
ทีมงานไม่ได้ช่วยอะไรผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินอะไรเลยคุณน่ะชอบกล่าวหาว่าเรา
พี่วิลลี่ไม่ได้ยิน
ใช
ไม่ยุติธรรมกับ่คุณ
ทำไมกล่าวหาเราอย่างนี้
อ่ะพี่พี่ยอมก็ได้อ่ะพี่พี่ยอมก็ได้
เออ เออ เออเอาไปสองคะแน
แค่เต้นเมื่อกี้ก็ดีมากแล้ว
น
เออเมื่อกี้กดแล้ว
เมื่อกี้เต้นก็ดีมากแล้ว แค่เต้นก็ดีมากแล้ว
ถ้าชนะก็จบเลยนะ
มัวแต่ไปเต้นไง
ตะกี้ตะกี้อย่างนี้ครับมันต้องรอเขาเล่นเพลงจนจบพอจบปุ๊บเนี่ยไอ้เปียกข้างหลังเนี่ยมันจะเสียบปลั๊กพอเสียบปลั๊กไอ้ไฟนี้ถึงจะใช้ได้คราวนี้ก็กดไปล่วงหน้าเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไร
ครับ
เพราะไอ้เปียกเนี่ยมันหลับอยู่มันต้องแบบมันรอวอแล้วมันก็จะเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็ขึ้นไฟมาโอเคนะเข้าใจแล้วนะ ต่อไปคู่ต่อไปครับคุณอเล็กครับคุณจีจี้เจอกันครับมา สองคนนี้
อเล็กว่ายน้องยัง
อเล็กว่ายน้องยังพี่บอยบอก
ตอนนี้ไม่ติดครับทั้งคู่เพราะไอ้เปียกมันหลับอยู่ข้างหลัง
เขายังไม่เสียบปลั๊กเขายังไม่เสียบปลั๊ก
อ่าเดี๋ยวตื่นตื่นตอนใกล้จบ
เดี๋ยวไอ้เปียกมันจะเสียบปลั๊ก
ไอ้เล็กมันเขินน้องจีจี้รู้สไตล์เลยอย่างเงี้ย
ยังไม่เสียบปลั๊ก
ไม่ติด
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะฮะขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะฮะ
เข้าใจเปล่า ไม่ใช่เพื่อนพี่ พี่
อ้าว ไม่เคยนับเป็นพี่เลยเนี่ยไม่เคยนับเป็นพี่เลยเนี่ย
นับใครบ้าง
พร้อมเพลงฮิตผิดเนื้อของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้
เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้นแล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ จะปลางแอบกินเต้าหู้ตอนกลางคืน
เพลงยังไม่จบเลย
ไอ้เปียกมันลำเอียง
ไอ้เปียกมันลำเอียงเคลียร์ไอ้เปียกข้างหลัง ไอ้เปียกติดไฟแล้วนะ เอ้าเฮ้ยเขาลืมเพลงแล้วเนี่ย ร้องต่อว่ายังไงครับ
เปียก
เธอช่วยบอกวิธีให้ทำใจ
เธอช่วยบอกวิธีให้ทำใจกรรมการว่าไงเขาตอบมาแล้วอเล็กอาจจะถูกก็ได้
ช่วยช่วยช่วย เธอต้องบอก
เธอจงบอกวิธี เดี๋ยวน้องตอบอะไร
เธอช่วยอันนี้เธอช่วยบอกวิธีให้ทำใจ
ทำใจ
อเล็กจะเอาอะไร
เธอจง
เธอจง
ไอ้ เซนด้วยเธอจงบอกวิธีบ้าเปล่าใครจะแต่งงี้เล่าบ้าเปล่าใครจะแต่งงี้เล่า
อ้าวร้องเลยร้อง
ร้อง
พร้อมคำตอบคือ
เธอ จึงบอกวิธี ให้ทำใจ
เธอจึงบอกวิธีให้ทำใจกรรมการว่าไง ไม่ใช่ครับ
เธอจงบอกเธอจงบอก เอาแล้วเอาแล้ว จงบอก
อยู่วนๆอยู่กับจึงกับจงเนี่ยแหละ
จงจง
เฉลยแล้วผ่านไปแล้วไม่ได้คะแนนทั้งคู่เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ผิดผิดผิด
ผิดกลับไปนะครับเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้น เพลงเพลงนี้ไม่ได้คะแนนทั้งคู่นะครับคู่ต่อไปของเราเลยดีกว่าครับตะกี้อเล็กมาแล้วต่อไปเป็นคุณบอยครับคุณบอยเจอกับมิวสิกมาอ่ะมาคุณครับคุณมิวสิกคุณบอยครับมา ถูกถูก
ไม่ยอมแล้วเรา
ถ้ารู้กดนะครับเพลงฮิตผิดเนื้อของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรสมุนไพรไว้ใจป้าเชง
เฮ้ยบอย
จำเอาได้เลยนะ
อะไรวะ
ห้ามช่วยกันนะห้ามช่วยกันนะมิวสิกตอบว่า
นึกนึกนะนึกนะ ที่เธอไม่มีวันกลับมา
ที่เธอไม่มีวันกลับมาครับใช่ไหมกรรมการ ไม่ใช่ที่เธอไม่มีวันกลับมาไม่ใช่ครับ
เข้าเข้าที่อะไรนะฮะ
เอ่ออย่ามาเสียเวลาร้องขออะไร
อย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
ไม่มีวันได้คืนครับเขาเปลี่ยนใช่หรือเปล่ากรรมการ
ใช่
ใช่ ได้คะแนนอัน ที่ถูกต้องครับมา เงียบๆแบบนี้นะฮะ
ก็เพลงขึ้นด้วยกันสามคนไง
เออใช่ใช่
อ้าวคู่ต่อไปเลยครับคุณเกรซคุณปานเจอกัน พร้อมนะพร้อมนะ
อ่อนให้หน่อย
ฮะ
อ่อนให้หน่อย
ได้เลยได้เลย เพลงฮิตผิดเนื้อของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้มา
เสียการ
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ปั้นจันปีนขึ้นเสาไฟฟ้า
เฮ้ย ไอ้ไอ้เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ไอ้เปียกไอ้เปียก
เปียก ผมว่าอันนี้ไม่ฟังผมกดไม่ติดสักรอบเลยอ่ะ อันนี้มันต้องเสียจริง
มันต้องเสียแน่เพราะเขากดเร็วมากจังหวะเสียบไงจังหวะเสียบปุ๊บฟังไฟไปขึ้นทางนู้นก่อน
ต้องไปดูรีเพย์
คุณมีคำตอบไหมครับปันครับร้องว่า
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ในคืนที่ฝนโปรยลงมาใช่ไหมครับกรรมการ ถูกต้องได้คะแนนไป เยี่ยมครับไม่ต้องห่วง
เลยเกมนี้
เรายังแข่งกันไม่จบครับเพราะว่ายังเหลืออีกสองเพลงนะครับเพราะฉะนั้นหัวหน้าทีมจะลงมาเล่นเองก็ได้จะเลือกคนไหนมาก็ได้อย่าให้ซ้ำกันสองเพลงนี้
ใครอยากไป
เพลงต่อไปตัวจี๊ดที่หนึ่ง
ไอ้ปั้นยืดเยื้อว่ะ
ส่งจีจี้
ค่ะ
ฝั่งนี้ส่งจีจี้ครับ
ไปเล็กไปเล็กไป
เฮ้ยเล็กไป
เฮ้ย
เฮ้ย
โหอะไรล่ะ
แหมเนี่ยทำเป็น
ไปเถอะ
อ่อน
เอาอเล็กเสนอตัวมาแล้วมามาจีจี้เจออเล็กอีกทีนึงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเหมือนแบบอาการมันเปลี่ยน
พร้อมนะ คุณทั้งสอง
หูแดงเลย
พร้อม เพลงฮิตผิดเนื้อของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้
ที่สุดเธอมันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันที่ยังไม่รวยก็ต้องซื้อหวยต่อไป
อเล็กกดแล้วครับอเล็กจะร้องว่าอันเนี้ยตรงเนี้ยหาเลือกเชื่อดิ
อันนี้ได้ผมว่าได้อันนี้ได้
เริ่มด้วยจงแน่นอนเอาป่ะ
ถ้าไม่จงก็จึง
อะไร
จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ไม่ใช่จะเหน็ดจะเหนื่อยก็จงต้องเดินต่อไป
จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไปกรรมการใช้เปล่า ถูก อ่า นะฮะตอนนี้เขาเก่งจริง ชมเขาหน่อยครับเขาเก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ เก่งมาก พี่เก่งที่สุดเลย
เดี๋ยวของพี่พังมือ <laughs> ไปกลับที่ได้แล้วอ่ะทางนี้ได้คะแนนไปแล้วครับ ห้ามซ้ำเดิม เลือกคู่ใหม่
ปันเลยค่ะ
ใครปันมาปันปันอยากเจอใคร
ไม่ไม่ปันไม่มีโอกาสเลือกผมเลือกตัวเองผมเลือกตัวเอง
เอ๊ เขาหัวหน้าทีมเขาเลือกมาแล้วปันลุย
เออผมเลือกนักร้องเว้ยมาเออผมเลือกนักร้องเว้ยมา
พร้อมนะเพลงของคุณทั้งสองนะครับใครรู้กดแล้วเอาเนื้อที่ถูกต้องมาด้วยเพลงฮิตผิดเนื้อคือเพลงเพลงนี้
รู้ว่าเธอนั้นรักกันจริง รู้ว่าเธอนี่ยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยเท่านั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าคำทั้งวันจนหน้าเหมือนปลาบู
อันนี้เขาเปิดทางให้เพราะเขาไม่แน่ใจคุณต้องร้องว่า
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่นะครับเขาตอบแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะกรรมการว่าไง ถูกต้องได้คะแนนไปครับ
แสดงเนียนอีกแล้วนะ แสดงเนียนอีกแล้วนะ
ไม่รู้จริง
เอาเป็นว่าเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยคะแนนเป็นอย่างไรกันบ้างตะกี้สาวหน้าใสเนี่ยนะครับเขาจะได้ไปสามคะแนนส่วนคุณได้ไปสองคะแนนนะครับตอนนี้นะครับเขาตีตื้นมาแล้วนะครับคุณนำอยู่แค่สิบแปดต่อสิบห้าเท่านั้นเอง สาวหน้าใสเนี่ยเขาเป็นผู้ชนะในเกมนี้ผมก็ยังมีของรางวัลมามอบให้พวกคุณด้วยนะครับเอาออกมาเลย สิ่งที่จะมอบให้นะครับรับไปเลยนะครับ Air Carrier รุ่น Color Smart จำนวนหนึ่งเครื่องนะครับเก็บสะสมไปก่อนเลยนะครับเพื่อให้พวกคุณนำไปบริจาคกับมูลนิธิที่พวกคุณเลือกสมทบกับเงินรางวัลรออยู่ด้วยอันนี้ให้ไปเอง ได้บุญแบบคูณสองกันไปเลยนะครับต้องขอบคุณ Air Carrier Color Smart นะครับล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ด้วยนะครับผมร่วมทำบุญไปกับพวกเราด้วยนะครับผมเอาละทายเพลงกันก็เหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักที่เคาน์เตอร์บาร์กันสักครู่หนึ่งนะครับและเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันครับผมมีเรื่องดีๆมาบอกอีกครับผมผมจะพาไปฟังเสียงของเหล่าผู้ใช้จริงกันนะครับว่า Corolla Altis จะเข้มแข็งเคียงข้างชีวิตเขายังไงแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
สำหรับเกมเพลงฮิตผิดเนื้อนะคะ บอกเลยว่าพี่อเล็กกับน้องจีจี้เนี่ยเถียงกันอยู่คำเดียวเลยค่ะ กับเพลงถ่านไฟเก่านะคะ ทั้งคู่ก็ตอบเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยค่ะ
ถ้าพูดถึง โตโยต้า แล้วอะค่ะ คือที่บ้านเราไว้วางใจมากๆ Corolla Altis Hybrid คันนี้ที่ชอบมากๆเลยก็คือรถเงียบมากๆ แล้วก็ขับสบายค่ะ พวงมาลัยนิ่มค่ะ ที่สำคัญเลยชอบที่สุดเลยนะคะ คือประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ นอกจากที่รูปโฉมภายนอกอะค่ะ จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วอะนะคะ คือ Facility ที่ใส่มาข้างในอะมันเหมาะกับยุคใหม่ gen เรามากๆค่ะ มีตัว Wireless Charge นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay แล้วก็ Map จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตรงมากๆ เป๊ะมากค่ะ โครงสร้างที่เป็นแบบ ที เอ็น จี เอ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งทำให้เรามั่นใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ว่าเราจะเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอนค่ะ คิดไม่ผิดจริงๆเลยค่ะ ที่เลือก Corolla Altis Hybrid คันนี้ ทั้งปลอดภัยและสะดวกสบายแถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วย เหมือนมีผู้ช่วยเลยค่ะ
Corolla Altis ใหม่ เข้มแข็ง เคียงข้างทุกเส้นทางชีวิต